เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับมีพื้นที่เหลือเยอะมากเลย มีสนามหญ้าหน้าบ้านด้วย มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ 1 ห้องรับแขก พื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนทำสนามหญ้าตั้งลานกางเต็นท์หน้าบ้านได้สบายเลยครับ บรรยากาศดี ตัวบ้านยกพื้นกำลังสวย ในราคาเพียง 1 ล้านนิดๆเท่านั้นเอง 1,150,000 บาทครับ บ้านสภาพดีพื้นที่กว้างครับ 149 ตารางวาครับ จัดสรรไว้อย่างดีอาณาเขตชัดเจน บรรยากาศดีดินดีน้ำดีครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย รูปภาพน้อยไปหน่อยก็ต้องขออภัยครับ สามารถนัดดูที่ดูบ้านขอข้อมูลกับเจ้าของได้นะครับ ราคา 1,150,000 บาท พื้นที่เยอะๆอย่างนี้ก็คุ้มๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ